เปิดไปหน้า
เท่าไหร่
ลอยสามสิบ เปิดไปหน้า ลอยสามสิบหรือยัง
เปิดแล้วค่ะ
ดูข้อแรก แล้วช่วยตอบ วันที่สองปริมาณน้ำฝนเท่าไร ดูที่กราฟ วันที่สอง ปริมาณน้ำฝนนั้นคือเท่าใด สามสิบห้า หน่วยอะไร หน่วยมมนั้นคือหน่วยอะไรกัน นะ หน่วยเมตร โอ้ย อ้าวเขียนลงไป อ้าวขอดูโจทย์ฟังโจทย์ที่สอง โจทย์ที่สอง คืออะไรต้องมี musical ด้วยต้องมี musical ต้องมี musical ต้องแบบ musical ด้วย เอาดิเอาดิเอาดิต้องแบบแบบแบบ musical ในห้องเราอ่ะเรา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  ใคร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  ใครใคร musical วันที่สองได้ ใคร musical วันที่สองได้
ไอ้พวกนักร้องอาจารย์
นี่มัน math นี่มันห้องคณิตศาสตร์หรือ musical นะ อะไรวันที่ชอบ โจทย์ที่สอง คืออะไร เป็นทำนอง musical เลยได้ไหม ข้อที่สอง วันที่เท่าไหร ที่ฝนตก มากที่สุดและได้เท่าไร เป็นทำนอง ลองอยู่ไง วันที่ แปดนั้นที่ตกมากที่สุด ทำไมอ่ะ แปดดูในกราฟ ไอ้นี่มองกราฟพลาดชี้มาเออ วันที่แปด ปริมาณเท่าไหร่เออโซนนี้โซนนี้เกาหัวกันแล้ว วันที่แปดน้ำฝน มีเท่าใด เออเป็นทำนองเป็นทำนอง <laughs> มันเป็นช่วงนี้มันเป็นกระแสแบบ The Musical ไงเผื่อเราห้องเราจะได้ไปออกเวที นะครับไปไหม
นิทานนิทานหิ่งห้อยเหรอครูนิทานหิ่งห้อยเหรอ
อะไรนะฮะ ฮะ
นิทานหิ่งห้อยอ่ะ
นิทานหิ่งห้อยคืออะไร
ก็เดอะมิวสิคอลไงอาจารย์
เอาช่วงนี้มีนิทานหิ่งห้อยเหรอ เฮ้ยอย่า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 โฆษณาให้เขาผ่าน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 อ้าวข้อที่สองตอบว่าอะไรนะวันที่แปดกับ เจ็ดสิบมิลลิลิตร อ้าววันที่สาม
เดินไปทั่วอะ
ไม่ใช่ข้อที่สาม ฝนตกหน่อย คือวันใดนั้น อย่าลบอย่าลบ วันนี้ต้องบอกออกเป็น musical ตกเท่าใดนั้นและตกหน่อยวันไหน
วันที่หนึ่ง
เป็นทำนอง
วันที่หนึ่ง
เออวัน ทำนองทำนองวันที่หนึ่ง